น้องเจ้านาย นี่เอาคือขึ้นง่ายแท้
มันง่าย
ตัวเป็นง่าย ป๊าด นะ ป๊าด คือนั่งเศร้าแท้ คือเศร้าแท้ เป็นจังไดบ้าเทศหลายพนักเจ้านายนั่งเศร้าอยู่บัดที่นี่ นี่ป๊าด มาจ้ะมาเบิ่งกันว่าสิเต็มตะกร้าน้อยเฮาอยู่บ่น้อสวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยเด้อจ้า
สวัสดีครับ
ถ้าเฮ็ดออกเฮาเจอกันบอกแล้วเมื่อนี้เฮาทำงานแล้วเฮาเห็นเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะก็เลยเลาะเบิ่งจ้ะบัดนี้ออกอีหลีนี่เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งแม่ กำลังเป็นเห็ดถอดเลยเด้อจ้ะนี่ ถอดขึ้นอยู่บ่พ่อน้องเจ้านาย
จะ
พากันลกหญ้าออกแล้วป๊อดเป็นริมๆอยู่สะออนบักคัก พ่อน้องเจ้านายถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเดี๋ยวที่อยู่เทิงโพนค่ะเป็นจังใด งามบ่ พ่อแม่พี่น้องว่าจังใด เป็นตะเมื่อยนำแม่น้องเจ้านายอยู่บ่คิดว่า
ขี้ตมโอบ
โอบดีบักคักเลย เดี๋ยว มาพ่อน้องเจ้านาย สิได้คุดหรือว่าสิได้ถอนมาลุ้นกันจ้ะเดี๋ยวให้พ่อน้องเจ้านายจัดการเลยเด้อจ้า มาจ้ะ นี่ทางนี้ถอนขึ้นบ่แม่นอย่างได้ลองเขย่าแล้ววะติ
ขาคือสั่นครับ หืม
ถอน จุ
อืม
อืม
กรอบคักนะครับ
ทางเพิ่นขึ้นกับพวดพลาดพวดพลาดเลย อันเตี้ยหันเดี๋ยวบ่ขึ้นเดี๋ยวพ่อน้องเจ้านาย อื้อฉิบ
เนาะสั่นขนาด
สั่นฮะนะ นั่นแหละ ต้องใส่เสียมงัดจักหน่อย อืม ยาวอยู่ดีแหละเนาะ ทางไหนต่อ งัดไปใกล้ๆกัน
เห็นอยู่บนดอกเห็ด
พ่อแม่พี่น้องก็บ่อยากเห็นปานใด อืม
สั่นขนาด
เบิ่งดีๆเด้อพ่อน้องเจ้านาย นี่เอาคือขึ้นง่ายแท้ อู้ชิบ
มันง่าย
ตัวเป็นง่าย โอ้ แบบนี้ก็ม้วนแล้วพ่อแม่พี่น้องมา นี่ ถอนเอาถอนเอาเลยจ้ะ นี่ ลื่นแน่ทางนี้ ทางพ่อน้องเจ้านายบ่ลื่นไหมแน่
อืม ลื่นคือกัน
เอา สองดอกนี้ก่อนนะพ่อน้องเจ้านาย นี่ บ่แม่นอย่างเดียวเฮาสิเหยียบ
อืม
อืม
ที่ขึ้นมาก็ได้
ขึ้นแล้ว น้องไหลอืมไป ไปเลยจ้ะทางล่างเบิดละเหลือข้างบนโพนพุ่นละไปนี่
เอาจังเด้อ
เอาทางใดกันก็ได้เริ่มเลย เริ่ม เดี๋ยวตามไปเอง ฝนกระตกด้วยจ้ะ
อือฮึ
เว้นไว้ตัวใดบ่อยากขึ้น เบิดบ่
ได้
บ่ขึ้น
บ่ขึ้นจักอัน
บ่ขึ้นทางค่ะอ้วนเอาขุดเอาเลยบ่ มาให้เพิ่นนึงจะนายงัดจักหน่อยก็ได้จ้ะ เฮ้ย ถ้าเห็นคือดอกฮันติงนำเมื่อกี้นี่ตอนตัวถอน ขุดจักหน่อยได้จ้ะแต่ต้องขุดลงไปลึกเนาะเพิ่นนึงจะได้เนาะ
นี่
พอปาดขี้ต้มหน้าเทิงเพิ่นออกจักหน่อยอ๋อ
อ๋อหัวขาด
ตามเอาตามเอา ปาด พอแต่หน้าให้หน้าเทิงเพิ่นออกจักหน่อยเนาะ
อืม
เพิ่นก็ขึ้นแล้วจ้ะ อ่า ไปกู ปาดสะอ่อนขนาดเลยนะ ปาดติโต ปานขุนเม็ด
อืมกรอบคักขนาด
ดอกเพิ่นอวบอวบของเพิ่นสิกรอบด้วยจ้ะ
อืม ติดหยังบาดนี้
สิขึ้นแล้วติด สิขาดตรงนั้นแล้วเพิ่นจะได้
ถุงมือก็มืด
ตีงฮอดดอก
อ้ายมืด
ถ้ามือเปล่าๆก็ลื่นนะพ่อน้องเจ้านาย
อืม
ลองมือดูมือเปล่าๆดู แห้งแต่ลื่น <laughs> พ่อแม่พี่น้องพ่อน้องเจ้านายหาทางก่อนเด้อ งัดอีก เจาะลงไปจังหน่อยเพิ่นติดอยู่ช่วงใดเพิ่นบ่รู้เมื่อกี้นี่ฮะ เพิ่นกำลังลื่นขึ้นเลย ขุดจักหน่อยบ่ต้องขุดหลายนะจ๊ะ
มีน้ำล้าง
<laughs> หาน้ำล้างถุงมือ
ล้างถุงมือก่อน
อืดให้พ่อน้องเจ้านายมาลกจ้ะ โอ
โอ้
้ ขายาวนะ
อืม อืมมืด ดึงยากยาก
ดึงยากน้ำมืดเนาะ เพิ่นลื่นจ้ะ
อืม
อืมสีสุดเลยได้นะ
อืม
โอ้ โอ้ย
ยาวกันยาวยาว
คุณนะ บักยาวนึงพี่น้องเจ้านายป้าด เลี้ยงลงไป เลี้ยงลง พ่อแม่พี่น้องอยู่ทางบ้านก็เงืองก้นนำเลยเด้อพ่อน้องเจ้านาย ตดพออยากออกเลยพ่อแม่พี่น้องว่าเก่งนำนี่ เออชิบ
บู
บุ้ยขาเพิ่นนะ เอี้ยวจักหน่อยจ้ะ อืม จับให้มันแล้วดึงเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะถ้าเพิ่นบ่ลื่นมันก็สิขึ้นปูดปูดเลย
เนี่ย
ตัวนี้ไปตาบ่ได้พ่อน้องเจ้านายค่ะว่า เป็นแน่โอ้ง่ายอยู่ตัวนี้ อืม อืมขาตัวหัวสั่นน้ำพ่อน้องเจ้านาย ปุ๊ด
นั่นดิ เธอแรกว่าจะขึ้นแล้วก็ไม่จะขึ้นแล้วบ้านนี้
ปุ๊ดเลย
กินจักหน่อยก่อน
จิ้มก่อนบ่ ให้พ่อน้องเจ้านายจิ้มกันจ้ะ ดอกอื่นได้จิ้มน้ำอยู่บ่ คือสิเป็นหอยอาหารเลยเนาะฮะเนาะ หัว หัวเป็นขี้ต้มแสดงว่าจี้ไอ้หันแล้วแม่แน่ ลองดึงแล้วแม่แน่มันบ่ออกผู้ทางผู้เฮายังดึงหลายบ่ขึ้นเลยจ้ะ แบบ ซอยกันต้านก่อน
อืม
เออ ขึ้นละ มือพ่อน้องเจนายก็ใหญ่ใหญ่จับดอกเฮ็ดสมิธเลยนะจ๊ะ หรือว่าเราอยู่ผิดทางนะ อืด อืดหือขาเพื่อน มีอีกบ่โอ้ยังบ่โผล่ก็มีแต่พ่อน้องเจนาย อืด
อืม
อืม
มึงฮะ
ขนาด ลองถอดเบิ่งไอ้เด้ฮะเนาะ
อืม
ว่าเพิ่นขึ้นแล้วจ้ะ
มีเม่นฮะ
แม่น จับหัวได้ก็แปลว่าขึ้นดอกนี่
โอ้ย
บ่ขึ้น
ขึ้นเดี๋ยวค่อยเอา
เดี๋ยวให้เอาวะ ทางพี่กันจ้ะ
เออ
ไหลขึ้นมาแล้วเป็นอย่างคือขาด อืม
อันนี้
อืม เอาขุดเอาคนน้องเจ้านายเดี๋ยวค่อยขุดเอาก็ได้ เอาตัวนั้นยังไม่ทันได้กึ่งเลย เอาอีกแล้ว
โอ้ย
อ้วน
ขึ้นแตกหมดเลยดอกเพิ่น
เอาดอกที่ขึ้นกันนะจ๊ะ กล้องบอกโฟกัสอีกคนกัน อืม เปิดดูหัวเป็นริมริมอยู่
โอ้ย
ดอกอ้วนนั่นน่ะ
อืม อืม
อืม อืม
หืม เบิ่งฮะกรอบคักขึ้นมาเลยเด้
อืม พ่อแม่พี่น้องบ่เอาเฮ็ดมาเสียบไว้บ่จะหน่อยก็ได้ บ่แม่นเด้อจ้ะ
เบิ่งฮะ โอ้ย ขึ้นขึ้นมาดีๆอยู่ติดเสย
ก้นจนเงิงเด้อจ้ะ
จะเพิ่นติดอีหยัง
คนดึงอะ น่าสิดอกข้างล่างเพิ่นอ้วนหรือเปล่าเพิ่นน้องเจ้านาย เดี๋ยวมาเบิ่ง นี่ดิ เพิ่นอ้วนตุปุอยู่เด้ อืด อืดไหลแต่มือ
โอ้ย
<laughs> ว่าแล้วไหลแต่มือ เดี๋ยวต้องตามขุดหลายอยู่ดอกเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ อืมขาสั่นกัน
เฮ้ย เบิ่งฮะ
อ่า อ่า
ขาสั่นทั้งนี้
อืด ขึ้นอยู่บ่อืด บ่อยสั่นเว้ย ดอกสั่นก็สั่นดอกยาวก็ยาว อยู่พ่อน้องเจ้านาย ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ อือหืออืม กรอบอ่ะนะ เขาดึงแล้วบ่ขึ้น มันกรอบ สิขึ้นอยู่ สิขึ้นอยู่โอ้ขึ้นแปดเลย
คือติดกัน เอา
ว้าว
มีสอ
ดอกกระจี๊ดเดียว ไป อย่าไปพ่อน้องเจ้านาย ทางนี้เป็นตาเอาง่ายกว่าจ้ะ ผู้ คือเอาง่ายเถอะเนาะทางนี้เนาะ <laughs> ผู้ทิ้งทางยากไว้พุ่นเลยจ้ะผู้ ดินเหนียวเชียว อืม บ่เห็นดอกเห็ดน้ำพอน้องเจ้านายดอกเด้อถ้าเบิ่งตอนที่เพิ่นลูดขึ้นมาเอาเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ จับติดเลยลูดขาขึ้นปรืดเลย โอเค เริ่มขึ้นอยู่อืมเดี๋ยวค่อยตามเอาทีหลังเนาะพ่อน้องเจ้านาย
โอ้
ตะกะอึดจุ
มันน่าขึ้น
บ่น่าขึ้นบ่
มุน มันอวบมันฟาง
อ๋อแม่นแม่นแล้วก็หากปาล์มพร้อมคุณเลยพ่อน้องเจ้านาย ทำเวลาได้บ่นี้ อาจเป็นคลิปสิให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งจักประมาณยี่สิบนาทีหรือว่าจักนาทีพ่อน้องเจ้านายแต่จริงๆแล้วเขามาตั้งแต่สี่โมงเด้อแต่ตอนนี้สี่ห้าโมงแล้ว <laughs> บัดไปตัดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเหรอคือแป๊บเดียวเด้อจ้ะ แต่ที่จริงแล้วเขานั่งอยู่นี่ประมาณชั่วโมงกว่าแล้วจ้ะ ยังบ่แล้วอยู่ ตามเอาขาเพิ่นทีหลังก็ได้จ้ะ ได้คือเก้าจ้า ไม่ต้องห่วงพ่อน้องเจ้านายตามทุกขา บ่แม่นหยังเฮ็ดนี่เพิ่นแซ่บที่ขาเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ ไป ลุยเลย ลุยกันยาวๆเลยจ้ะ ปีที่แล้วเราได้อยู่นี่เต็มตะกร้าบ่พ่อน้องเจ้านายปีที่แล้วแม่น้องเจ้านายก็พามาคุยแล้วได้จ้ะอยู่นี่ ไขข้อสงสัยเผื่อพ่อแม่พี่น้องบางคนว่าคุดเอาจังสั้นมันสิออกมันสิเกิดอีกอยู่ตี้บ่พ่อน้องเจ้านาย นี่แหละ เกิดจ้ะ เกิดแน่นอน ปีที่แล้วเราก็คุดจนว่า ตามเอาขาเพิ่น เสียดายขาเพิ่นบ่ขึ้นนะ ถ้าถอดขึ้นแล้วบ่เมื่อยพร้อมเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ
แม่
อันนี้เพิ่นถอดบ่ขึ้น จักหากปาล์มจักอีหยังสมเพิ่นบ่ขึ้นอยู่ดอก นี่คือหากปาล์มตอนตะกี้เด้อจ้ะ โคนตั้งบ่รู้จักสิบปีแล้ว ยังบ่ไอ้นี่อยู่
ห้าปาน
หากปลาใหม่เพิ่นสิบ่แบบนี้อันนี้หากเก่าเลยจ้ะ
บ่ขึ้นอีก
อืดบ่ขึ้น บ่เป็นน้ำฝนตกใส่เพิ่นบ่พ่อน้องเจ้านายเพิ่นละเพชรยากยาก อืด อืม เห็ดโคนหลวงนี่มันไผ ได้ยาวถือว่าเก่งขนาดเด้อจ้ะ ถือว่ามีความอดทนสูง <laughs> แน่ๆพ่อน้องเจ้านาย นี่ โอ้ยฝนเริ่มมายิยิแห้งแล้วจ้ะ
อ๋อ
สิขึ้นเลยได้ค่ะ
อ๋อน่ะ
เอ้า ขึ้นแล้วแหม
เป็นกบ เนี่ยบ่เห็น
บ่ขึ้นเดี๋ยวค่อยขุด อ่ะขุดเลยพ่อน้องเจ้านะ ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง มุมกว้างโอ้ ป้าด ปลูกผักปลูกหญ้าก็ปลูกได้แล้วเด้อจ้ะ ขุดหน่อยๆนี่คือเบิ่งคือขุดหลายเด้อเพื่อนน้องเจ้านาย
ขุดแซะหน้าดินให้หน่อยเนาะ
เขาคือแค่หน้าดินนิดเดียวเอง มาเด้อไผ่สิปลูกผักมาหยอดเม็ดผักตามหลังพ่อน้องเจ้านายเลย ขุดเอาเลยพ่อน้องเจ้านาย ได้แค่ใดแค่นั้นนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้อง
เห็นไหม
เด็กกรอบขนาดยังบ่ทันได้ถึงอยู่ เกิดไปใส่
โอ้ เหนียวเว้ย
ถือขี้ดินเหนียวเกิดบ่บ่ใส่แล้วจ้ะ ทิ้งบ่ละพ่อน้องเจ้านาย อือ ปาด เหลือหย่อมตรงกลางนี่ก็บ่แม่นของหน่อยเด้อนี่
นั่นน่ะ
แต่นี่ไปค่ะ
มันล้นกระตาแล้ว
ยังหลายอีกอยู่เด้อนี่ค่ะ นี่พ่อน้องเจ้านาย สาม
ขึ้นอยู่บ่
บ่ขึ้น เหมือนสิขึ้นแต่ก็บ่ขึ้นนี่เราดึงจนว่าหัวรุด อาจจะขึ้นแล้วจะไป อือตรงๆ เรามาอยู่ใต้ต้นปาล์มเลยอยากมืด ตามขาให้แน่ อือ อืมนี่อีกดอกนึงอีกดอกนึงขุดอีกจักหน่อย ขุดอีกขุดอีก ดอกนี้จ้ะ ขุดแล้วก็ดึง นี่บะ
โอ้โห
อืม เป็นอย่างจ้ะ
เอามันไม่ได้ดึงอยู่ โอ้กรอบคักขนาด
จะค่อยตามเอาเนาะ
ตาม
ฝนตกแห้งแล้วพ่อน้องเจ้านาย
บ่ขึ้นเลย
บ่ขึ้นบ่ขึ้นเอาเอาเสียมแทงก็เลย บ่มีตัวขึ้นเลยจ้ะ ขนาดคุดปานนี้เลยเด้นี่ ขนาดโผล่ตั้งเยอะแล้วยังบ่ขึ้นอยู่ เอาเด้ขึ้น นี่เด้ อืมกล้องกระสั่นนำเด้อ หัวสั่นได้ได้ได้นำ ดอกนี้มันเด้อ ทับอันนั้นเด้อ
เด้อ
อืมไหลเลยนะ กำลังไหลเลยเมื่อกี้นี่
ยิงแล้ว
บ่เตียงละ แสดงว่าข้างล่างเป็นอ้วน
อื้อ
ดอกนี้ไปใส่แล้วพี่น้องจ้ะนะ นี่ มา มาบัดเอาง่าย ขึ้นแน่
โอ้ย
อืมบ่ขึ้น ขุดเอาเลยพี่น้องจ้ะนะ ฝนกระตกแล้วจ้ะเอาแบบรวดเร็วเลยบัดนี้ เออฉิบ ทางนี้นี่ถมอยู่ เอาแบบรวดเร็วทันใจเนาะ เอามาใส่มือเอาเลยจ้ะ บ่แม่นสิหกโมงแล้วบ่บาด <laughs> ถอนบ่ขึ้นเลยเด้อจ้ะบัดนี้ อืม บาดสิถอนขึ้น ถ้าเพิ่นสิขึ้นน่ะบึดเดียวเนาะ ง่ายๆนี่จ้ะถ้าเพิ่นสิขึ้นค่ะ อืม แต่ถ้าสิบ่ขึ้นก็จังใดก็บ่ขึ้น เออไทยไหลอยู่ไหลอยู่อ้าวก็
ก็
ขึ้นไหลอยู่พ่อน้องเจ้านาย นี่เด้สิขึ้นเลย เอาโยก โยก
โอ้ย
อืมลม
ปุ๊เลย
ลมเตะ เฮ็ดหมูเดียวนี่เฮ็ดค่ำเลยเนาะเต็มเลยจ้ะบัดในมือ เอาวางลง เต็มมือแม่น้องเจ้านายเลย อืมกิน ผู้ทางผู้ใครสิเบิ้ลแล้วเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ ไปอ้าว เอาไว้ใส่ก่อนดี ตะกร้าเฮารับน้ำหนักบ่ไหวเลยจะเอียงไปหนึ่งข้างเลยใกล้ละ ใกล้สิแตกแล้วใกล้สิล้นเขื่อนแล้ว <laughs> คุณเลยพ่อน้องเจ้านายนี่ เป็นได เต็มเปียง เดี๋ยวเราเก็บนี่ขุดได้แล้วไหมเนี่ย ช่วยกันเลยจ้ะ อืม บ่ขึ้นจะดอก
ไม่ขึ้นห้างนี้ขึ้นดอกใหญ่ละ
ดอกอ้วน นี่ดอกนึงเลย โอ้ย บ่เห็นดอกเฮ็ดเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องว่ะ อ่ะเหลืออีกน้อยเดียวละให้พ่อน้องเจ้านายขุดเลยเนาะ น้องเจ้านายเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งผลงานของเรากันเลยเด้อจ้าเพิ่นบ่อยากดึงขึ้นเลยจ้ะขุดเอาขุดเอาเลยมืดค่ำเลยจ้ะนี่ โอ้เต็มคาราเบลเลยจ้านี่ผลงานของเราอืดนะสวดตะกร้าเลยเด้อจ้ะบึง รถบรรทุกใกล้สิปีนแล้ว เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องกลับบ้านเลยเด้อจ้าบัดนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องเจ้านายหน่อยเด้อจ้าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ปาดล่นสวดๆเลยพ่อน้องเจ้านายนี่นะไป